การชาติเขาทั้งฉัตรพอดีว่า อำเภอรัตนบุรีคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอรัตนบุรีเขา เขาก็ทำแหล่งพอทุกอย่างดีขึ้น เราต้องมองไปข้างหน้า ไม่ใช่ new normal ต้องมองก่อนว่าเป็น next normal
ความมั่นคงทางอาหาร คือรากฐานความมั่นคงของประเทศชาติ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอศีขรภูมิ กำหนดดำเนินกิจกรรม โครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ขยายผล บ้านพี่เมืองน้อง ผนึกกำลังร่วมกันสร้างความมั่นคงทางอาหาร กิจกรรมที่สอง ประชุมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อขยายขีดความสามารถผู้นำการเปลี่ยนแปลงจากบ้านพี่เมืองน้อง ผนึกกำลังสร้างความมั่นคงทางอาหาร รองรับสถานการณ์วิกฤต การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สอง เพื่อให้เกิดการบูรณาการความร่วมมือระหว่างผู้นำชุมชน เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน และเครือข่ายพื้นที่ในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร และ สาม เพื่อสร้างการพึ่งพาตนเอง รองรับภัยพิบัติในรูปแบบการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ในลักษณะตู้ยาข้างบ้าน ตู้อาหารข้างครัว และการแบ่งปัน โดยมีโก่งธนูโมเดลเป็นต้นแบบ ทั้งนี้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์ ได้นำบ้านหนองน้ำขุ่น ตำบลหนองขวาว มาเป็นจุด kick off ของโครงการในครั้งนี้